โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้กลับมาพบกับผม Aqua PS ที วี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sword Art Online unleash blading นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้เรามาทำการรีวิวตัวละครของ Mito นะครับผมที่เราสัญญากันไว้นานมากว่าจะมารีวิว แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาทำการมารีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็มาดูทางด้านสกิลของ Mito กันเลยดีกว่านะครับผมนะ ตอนนี้ก็ Mito ผมปั้นไว้ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมนะ สำหรับสกิลแรกนะผมนะสกิลสกิล C นะผมนะเป็นสกิลชาร์จผมเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ strong นะผมนะ และจะทำการลดสกิล C ฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลา สาม turn และจะชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนะสกิลต่อมาผมเป็นสกิล A ผมนะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ Extra Strong และจะ buff การโจมตีให้กับทีมเราทุกตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn สามารถ buff การโจมตีได้เต็มที่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ส่วนสกิลสุดท้ายผมสกิล E นะผมนะ เพิ่มเบรกให้กับตัวละครในทีมเราหนึ่งตัว สองจุดห้า เท่า เป็นเวลาหนึ่ง turn และจะบวกหลอด Regulation Field ให้เราหนึ่งหลอดนะผมนะ ต่อไปผม Incarnate Skill ครับผมเป็นการโจมตีใส่ทุกตัวแบบ Super Strong และจะทำการโจมตีอีกครั้ง และ damage ของ Incarnate Skill จะเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าสกิลที่ buff ของ Mito เนี่ยมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนะ และ damage ก็จะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ buff สกิลของ Mito มีทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไป เป็นทางด้านของอ่า member ถ้าสมมติว่า Mito อยู่ในทีมแล้วเป็น member นะผมนะ จะเพิ่มพลังโจมตีกับทีมเราทุกตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ส่วนถ้าเป็น leader จะเพิ่มให้ ห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนะ สำหรับ Special Partner ของตัว Mito จะเป็นอาซึนะนะครับผม โอเค เรามาดูทางด้านของ rune กันเลยดีกว่า ก็ rune ของ Mito นะผมนะ จะเป็นการเพิ่มสกิล C เมื่อเจอศัตรูเป็นทีมธาตุลม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม rune Mito ผมก็มีครบทั้งหมดสี่ rune เลย โอเคครับ ส่วนด่านที่เราจะไปทดสอบนะผมนะ ก็คือทางด้านของด่านนี้นะผมนะ คือ Kirito and Eugeo นะผมนะ
よし。
อ่า ขออนุญาตจัดตัวละครแป๊บหนึ่งนะผมนะ จัดตำแหน่งนิดนึง ผมจะให้ Mito มาอยู่หน้าสุดเลย อืม Mito แล้วก็ตรงนี้ ก็คิโตะมาตรงนี้ โอเค ได้ละ โอเคผมเรามาเริ่มกันดีกว่า เอาคูณสองออก
いつでも僕が相手になる。
敵のシーンを削りましょう。
โอเคผมมาถึงเราก็ให้คิโตะทำการบัฟไปเลยผมนะ
全員強化するぞ。
มาเอาไปอินเทอร์เน็ตไม่ใช่อินเทอร์เน็ตสิ สกิล E
立ち止まりはしない。
เรามาดูสกิล E ของ Mito กันเลยดีกว่านะผมนะ คือทำการเพิ่ม buff เบรกกับตัวละครเราหนึ่งตัว สองจุดห้า เท่าเนาะเป็นเวลาหนึ่ง turn และจะเพิ่มหลอด Regeneration Field เราหนึ่งหลอดนะผมนะ ทำการเลือกเป็นทางด้านของอลิสครับผม
強化するわ。
งั้นทำการให้อลิสเบรกไปเลยครับ
行くぞ。
今がチャンスだ。
อืม ให้คิโตะบัฟเพิ่มกันแล้วกัน
全員強化するぞ。
อ่ะมาเปิดไอ้ชั้นโหมดได้เลย
行きましょう。
ต่อไปผมเป็นสกิลที่ต่อของ Mito คือสกิล A ผมไปการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong และจะ buff การโจมตีกับทุกตัวในทีมเรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะผมนะ สามารถ buff ได้สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
行くわよ。やーみんな
เนี่ยทำการ buff ครับผมตัว
強化。
buff ต่อ
全員強化するぞ。
อาชนะผมขอยังไม่ใช้แล้วกันนะผมนะ อ่ะเอาไปอีกกัน ให้มาตีเปล่าๆเลย
はっ。
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวละคร
食らうかよ。
มันจะตายเร็วไปแล้วมาทำการชาร์จกันก่อน
行くぞ、攻め時だな。
ตอนแรกคือแท็กของ Mito ตอนนี้แป๊บนึงนะผมนะตอนนี้เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะผม โอเค ก็ให้คิโตะทำการยิงลูกบอลไป ชาร์จไปเลยคิโตะ
強化するぞ。システムコール。みんな力を合わせるよ。
新スキルを使って。
ต่อไปผมเป็นสกิล C ของ Mito นะผมนะ คือเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong ผมนะ และจะลดสกิล C ของฝั่งตรงข้ามเป็นเวลาสาม turn และจะได้ทำการชาร์จสกิล C เพิ่มอีก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ เป็นก็ตีตัดไปไปอีกครั้งก็ต่อยไป
全員強化するぞ。全員強化するぞ。
บัฟไปครับผม
決めるぞ。
เลื่อน Mito มาข้างหน้าได้ไหม มันจะไม่ได้
行くぞ。攻め時だな。
ต่อไปผมคือ Incarnate Skill ของ Mito นะผมนะ เป็นการโจมตีใส่ทุกตัวแบบ Super Strong และจะทำการโจมตีอีกครั้ง และ damage ของ Incarnate Skill จะเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า skill buff ของ Mito มีทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ และ damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ skill buff ของ Mito เนี่ยมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
私のゲームの腕前知ってるでしょ。
อันนี้เป็นการโจมตีหมู่ก่อนนะครับ หายหมด
はあ、
แล้วก็เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวครับผม
絶対にアスナを危険な目には合わせない。
やるわね。
絶対に負けない。
เดี๋ยวยังเหลือ Active Link อีกนะผมนะ เดี๋ยว Active Link เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอ้ยสำหรับ Active Link ของ Mito กับอาซึนะก็จะเป็นแบบนี้ผมนะ
協力して。
ええ、続くわ。
全力で行くわ。行くわよ。はあ、みんな強化するわ。
システムコール。
โอเคให้ไปทีไปคิวต่อโอเค มา จะเป็น Mito กับอาซึนะในร่างของ Progressive นะผมนะ
なかなかやり。
โอเคนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
目指した未来へ全ての君を背負ってたどり着いてみせるから、隠された願いを終わらせて今度こそは全て守るよ。